สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสวัสดี นะครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง นะครับกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ทักทายนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ทุกทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศ นะครับประมาณนี้พี่น้องลมเย็นนะครับอยู่ ที่นะครับนี่ถนนนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยคำค้าพี่น้องน้ำยังโบหลายครับฝนกระตกอยู่นะครับแต่โบถือว่าน้ำหลายนะครับพี่น้องน้ำก็ยังนี่ครับประมาณนี้นะครับ นะครับกับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับลมทั้งวันนะครับวันนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับไม่มีแดด นะครับพี่น้อง <coughs> นะครับก็มาเจอกันนะครับกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ เขาเพิ่นก็เริ่มเขียวพี่น้องเพิ่นว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาคุยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับมาถาม มาทักทายนะครับ สำหรับ น้องฮักแพงนะครับกับฟ้อนกับเต้นกับฝึกนะครับคือเก่าพี่น้อง กับหลายๆคลิปนะครับที่ลงไปแล้วนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ทายน้องช่องเบ้าตุ้ยช่องน้องต้นหลิวนะครับช่องน้องเองนะครับกับกิจกรรมต่างๆนะครับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจนะครับทีมสีแดงนะครับทีมสีแดงพี่น้อง ทีมของน้องฮักแพงนะครับ เพื่อนสิเฮ็ดกิจกรรมจังใดนะครับก็ติดตาม นะครับให้กำลังใจนะครับ นะครับที่บ่ได้วางผลหยังนะครับวางผลแค่ว่าจะชนะหรือแพ้ไม่เป็นไรนะครับขอให้ ความรัก นะครับสามัคคีในหมู่คณะในเพื่อนในพี่นะครับร่วม ทีมงานนะครับ สานสัมพันธ์นะครับคล้ายๆเล่นกีฬานะครับ เพื่อสานสัมพันธ์นะครับ กันในองค์กรนะครับให้ สามัคคีกันรักกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องนะครับที่ดีต่อกันนะครับช่วยกันนะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ <laughs> เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่น้องนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแบ่งปันนะครับ กะขอให้ เขาไปติดตามนะครับไปเบิ้งไปเชียร์นะครับไปสนับสนุนนะครับ น้องฮักแพงทีมน้องฮักแพงนะครับสีแดงนะครับวันนี้นะครับที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ <coughs> เบ้าตุ้ยก็เพิ่งลงไล่ไปพี่น้องนะครับก็ไปชมเบ้าตุ้ยมาอยู่นะครับเพิ่นกำลังลงไล่ไปเมื่อกี้นี้นะครับ <coughs> สำหรับน้องๆก็ น่าจะพักผ่อนอยู่นะครับเพราะว่าวงสาวน้อยนะครับวันนี้เพิ่นกับ ปฐมนิเทศนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงใหญ่นะครับปฐมนิเทศวันนี้นะครับกับมีน้องๆแดนเซอร์นะครับ ศิลปินนะครับเขามาหลากหลายนะครับมาปฐมนิเทศนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่โดมอยู่สำนักงานนะครับพี่น้อง นะครับก็ขอ ให้ทุกคนนะครับตั้งใจนะครับฝึกฝนนะครับซ้อมนะครับเพื่อที่จะได้เดินสายนะครับออกงานนะครับในฤดูกาลปีหกเจ็ด หกแปดนะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็ซ้อมมาแล้วนะครับ ก็ซ้อมมาแล้วนะครับเกือบหนึ่งเดือนนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน นะครับกับอีกโบกี้มือนะครับพี่น้องก็สิได้ เปิดวงนะครับเปิดวง อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเต็มรูปแบบทุกระบบนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหานี้ นะครับก็อย่าลืมนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ท่านไหนต้องการนะครับที่จะเดินทางนะครับไปชมด้านหน้าเวที นะครับที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ ก็เดินทางไปได้พี่น้องนะครับจองที่พักนะครับแล้วก็ นะครับสำหรับท่านไหนนะครับไม่สามารถเดินทางไปได้ นะครับอยากเบิ้งนะครับพี่น้อง ก็ต้องรอนะครับรอทีมผู้บริหารนะครับเพิ่นยังสิประกาศนะครับว่ามีกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับราคากี่บาทเรายังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็รอนะครับรอทางผู้บริหารนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่ามีแน่นอนนะครับ <coughs> นะครับเราจะชมแน่นอนพี่น้องสำสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ไม่สามารถที่จะเดินทางหรือไม่สะดวกนะครับเดินทางไปดูหน้าเวทีได้นะครับเข้าก็ให้กำลังใจนะครับศิลปินด้าน หน้าจอนะครับแล้วก็สนับสนุนองค์กรนะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ วันเปิดวงสาวน้อย รำเพลินโชว์นะครับพี่น้องแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสิเปิดวงมือยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับพี่น้องก็ รอชมรอเชียร์นะครับสนับสนุนนะครับองค์กร เดียวกันนะครับแต่คนละวงนะครับเข้ากับ สนับสนุนคือเก่านะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ นะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ เราก็รอชมรอเชียร์นะครับ รอชมรอเชียร์พี่น้องน้อง ฟ้าใสนะครับรอเบิง โชว์ล่อเบิง การพัฒนาการการโชว์นะครับ รอนะครับรอสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ นะครับพี่น้องขั้นห้วยนะครับนี่ครับเพิ่นปลูกหญ้าหญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกกันดินนะครับกันแนวดินนะครับพี่น้อง ก็เริ่มพวงยอดแล้วเริ่มออก ยอดเขียวแล้วนะครับพี่น้อง นะครับก็รอแค่น้ำมานะครับรอแค่น้ำมานะครับ เต็มที่ก็ น้ำก็สิหลายนะครับพี่น้องปีนี้ยังบ่มาเต็มที่ปานใดนะครับสำหรับเขาในนานะครับก็เริ่มมีน้ำมีในแน่นะครับเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ ข้าวก็เริ่มเขียวขจีนะครับอีกสองเดือนนะครับอีกสองเดือนก็กว่านะครับพี่น้องก็สิเริ่มเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องอีกประมาณสองเดือนก็กว่าก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับข้าว ข้าวสามเดือนข้าวดอนะครับแล้วก็จะเป็นข้าวงันนะครับ ข้าวงันจะอายุประมาณห้าเดือนนะครับก็สิเกี่ยวที่หลังนะครับแต่ข้าวดอนี่สิเกี่ยวก่อนอีกประมาณสองเดือนนะครับได้เกี่ยวแน่นอนนะครับสำหรับข้าวดอนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อนี้นะครับกับบรรยากาศประมาณนี้ทั้งวันนะครับมีลมพัดตลอดนะครับ ก็อาจสิพาพี่น้องยางวนไปวนมานะครับเพื่อชมบรรยากาศนะครับ เข้ากับสีมาเว้าทักทายสวัสดีนะครับคุยกันตอนเช้านะครับกับการไลฟ์สดนะครับช่องวิถีบรรเทา Official ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมนะครับเขามาพูดคุยเขามาให้กำลังใจกันเขามาทักทายนะครับในการไลฟ์สดของช่องวิถีบรรเทา Official นะครับมาเว้ามาจากันนะครับมาถามข่าวถามข้าวมาคุยกันนะครับ นะครับมาให้กำลังใจกันนะครับเฮาบ่แม่นว่าสิให้กำลังใจ แต่น้องฮักแพงนะครับแต่เฮาให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็ร่วมถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เราจะให้กำลังใจกันนะครับเราจะเคียงข้างและจับมือนะครับอย่างเหนียวแน่นนะครับไปพร้อมกับ น้องฮักแพงนะครับน้องฟ้าใสนะครับเพราะว่า <coughs> น้องนะครับ ยังอยู่ได้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านก็ต้องอยู่ได้นะครับก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับถ้าเรา นะครับ ผนึกกำลังนะครับหรือจับมือกันให้แน่นนะครับเป็นหนึ่ง อันเดียวกันนะครับไม่มีสิ่งไหนนะครับที่สีมาทำลายที่สีมาเฮ็ดให้พวกเขานะครับแตกแยกนะครับขอแค่มีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรนะครับให้เฮาปรึกษากันคุยกันนะครับสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดบ่ถูกนะครับให้บอกกันนะครับแล้วก็ ใส่เหตุผลนะครับ คุยกันนะครับ เราต้องรักและสามัคคีกันนะครับเพื่อ น้องฮักแพงนะครับ เพื่อที่จะอยู่เป็นกำลังใจนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้น้องฮักแพงให้ ลูกนะครับ สำเร็จนะครับก้าวถึงฝันนะครับ ถ้าเรานะครับแตกแยกกันเมื่อไหร่นะครับ วันนั้นนะครับ สิ่งที่ พวกที่จ้องที่จะทำลายนะครับเขาจะ สำเร็จและเขาก็จะทำลายเราได้ง่ายนะครับถ้าเรานะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับเรารักและสามัคคีจับมือกันนะครับ เขาก็ยากที่จะทำลายนะครับได้นะครับพี่น้องอันนี้ นะครับก็ขอให้พ่อพ่อแม่ท่านนะครับเหนียวแน่นนะครับหนักแน่น นะครับ นะครับมีอะไรพูดคุยกันนะครับ สอบถามกันนะครับ สำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official ก็เป็นหนึ่งช่องทางนะครับที่ นะครับพูดนะครับสนับสนุนนะครับให้กำลังใจน้องฮักแพงให้กำลังใจน้องฟ้าใสให้กำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นสื่อกลางนะครับที่ทุกคนนะครับได้มารวมตัวแล้วก็ได้มาพูดคุยทักทายนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ช่องวิถีบ้านเฮานะครับ Official ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม แล้วก็ให้การ คอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้พี่น้องนะครับ คลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับโดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ ฝากไว้สำนี้พี่น้องสวัสดีครับ